สวัสดีครับทุกผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านครับ พบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan ครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 2 ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมรีวิว YZ 85 ไปครับ คันนี้เป็น Yamaha YZ 125cc ปี 2025 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ สั่งซื้อกับทางผมแล้วก็อันนี้ขอมารีวิวก่อนที่จะส่งมอบนะครับ คันนี้มีรายการของแต่งแล้วบ้างบางส่วนนะครับ เดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เข้าใจทำไมมีของแต่งมาเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อมาใส่ตอนประกอบเลยนะครับ ก็จะมารีวิวให้ชมก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้ครับ Yamaha YZ 125cc ปี 2025 นะครับ ปีใหม่ล่าสุดเลย ก็จะมีรูปทรงที่ไม่ได้แตกต่างไปกับปีเก่าก่อนหน้านี้นะครับ คือ Yamaha เนี่ยเปลี่ยนโฉมครั้งล่าสุด สำหรับรุ่น 125 นะครับ ตอนปี 2022 นะครับ เปลี่ยนเฟรมใหม่นะครับ แล้วก็ ปรับเรื่องเปลือกพลาสติกใหม่นะครับ จนมาถึงปี 2025 ก็ยังคง โฉมเดิมอยู่ แต่มีการเปลี่ยนเป็นกราฟิกดีไซน์ใหม่นะครับ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 2 จังหวะนะครับ เป็นระบบจ่ายน้ำมันเป็นคาบูนะครับ 1 สูบสตาร์ทเท้านะครับ มีทั้งหมด 6 เกียร์สำหรับรถ 2 จังหวะ ที่ติดรถมาเลยนะครับ จะมีของแต่งให้มาก็คือนี่ครับ Reed V-Force นะครับ V-Force 4 คือติดรถมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อเปลี่ยนเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นี่ขาเกียร์มี 6 เกียร์นะครับ แล้วก็ สตาร์ทเท้าฝั่งนี้จะเป็นคันสตาร์ทอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ 85 นะครับ แต่ว่าจะขยับไซส์ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมหน่อย เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับ ปีใหม่ก็จะเป็นเฟรมอลูมาตั้งแต่ ตอนปี 2005 นะครับ ก็จะเป็นเฟรมทรงนี้มาตลอดเลยนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุอลูมิเนียม ล้อหน้าล้อหลัง นะครับ ล้อหน้า 21 นิ้ว ล้อหลังขนาด 19 นิ้วนะครับ นี่เลย เป็นล้อสีน้ำเงินมาจากโรงงานเลยนะครับ ยางที่ให้ติดมานะครับ จะเป็น Bridgestone รหัส X20 นะครับ จะแตกต่างกับ ตัว 85 แล้วก็ 210 นะครับ จะเป็นยางของดันลอปมานะครับ มี 125 ที่ แบรนด์ยางแตกต่างนะครับ เป็นสีน้ำเงินมาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ล้อหน้าเป็น ยางขนาด 80/100 ขอบ 21 นะครับ ส่วนยางหลังเป็นขนาดไซส์ 100/90 ขอบ 19 นะครับ ล้อก็น่าจะเป็นของ DID นะครับ นี่ DID Japan นะครับ โช้คหน้าหลังเป็นของ KYB นะครับ หรือว่าคายาบ้า ตัวโช้คหน้าก็เป็นระบบสปริงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกับตัว 210 แล้วก็ 410 แล้วนะครับ ก็คือ ปรับ compression ข้างบนนะครับ สามารถใช้มือหมุนปรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไขควง ตัวนี้เป็นตัว ปล่อยลมนะครับ เอาไว้เวลาขี่นานๆ แล้วมีแรง อากาศอยู่ในกระบอกโช้คก็ปล่อยทำให้โช้คมันทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวล่างก็เป็นปรับ rebound นะครับ อยู่ใต้นี้นะครับ คันนี้ที่แต่งเพิ่มเติมนะครับที่ลูกค้าซื้อมาใส่ตอนประกอบก็จะมีแผงคอ X-Trick นะครับ แล้วก็มีมือเบรกมือคลัตช์ของ ARC แบบ พับได้นะครับ ชุดนี้ ช่วยทดแรงแล้วก็พับได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นนวมแฮนด์ที่ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ถ้าเป็นนวมแฮนด์ติดรถมาจะเป็นอันเล็กๆนะครับ อันนี้ลูกค้าก็รู้สึกไม่ชอบมันเล็กไปก็เลยเอาอันใหญ่มาใส่เลยของแบรนด์เทลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นก๊อกน้ำมันนะครับ คันนี้ ลูกค้า ออเดอร์ของผมนะครับ ก็เป็น pre-order มาจากญี่ปุ่นนะครับ มาพร้อมกับ 85 คันที่ผมรีวิวไปคลิปที่ผ่านมานะครับ คันนี้จะเหมาะสำหรับ น้องๆที่หลุดจาก 85 มา คืออายุเกิน 85 ล้อโตมานะครับ เกิน 15 ปีมาก็จะมาขี่รุ่นเป็น junior 125 cc 2จังหวะนะครับ จนถึงอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับ ก็จะขยับขึ้นไปรุ่น 210 นะครับ หรือใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่ามีความชอบรถ2จังหวะนะครับ อยากย้อนยุคก็สามารถซื้อมาเล่นได้ คันนี้ก็เป็นของ พรรคพวกที่ขี่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นมือใหม่แต่ว่าอยากลอง2จังหวะนะครับ ก็เลยสั่งกับผมมานะครับ คันนี้ราคารถใหม่มือหนึ่งนะครับ YZ 125 C ปี 2025 ก็ราคา 260,000 บาทนะครับ นี่ราคาพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ สั่งกับ เซเว่นวันนะครับ ก็รอรถประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งนะครับ ก็ถึงประเทศไทยเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันสำหรับ2จังหวะคันนี้เดิมๆ ยังไม่ได้มีอะไรแต่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ท่อเดิมกล่องเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงกัน สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รุ่นนี้นะ แต่ว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ YZ 125 ปี 2025 นะครับ 2 จังหวะนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ เป็น pre-order นะครับ ไม่ได้มีรถอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็สั่งจองแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ล็อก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 
วันนี้มาด้วยผู้ใหญ่ต้นครับ